สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้แม่จินฮีจะพาท่านผู้ชมมาชมการทำงานของสรรพากรนะคะ การจัดเก็บภาษีของประเทศเกาหลีค่ะ ก่อนเข้าไปก็จะมีจุดตรวจเช็คไข้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงนามเขียนเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ค่ะ การทำงานของเขาเริ่มทันสมัยและก็ง่ายขึ้นค่ะ เขาจะให้เจ้าตัวคนที่มาแจ้งเป็นคนทำเองนะคะ โดยให้นั่งหน้าคอมคนละเครื่องเลยค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนที่ไม่ว่างมาแจ้งด้วยตัวเอง หรือทำไม่เป็นเขาก็มีเจ้าหน้าที่เป็นคนทำให้นะคะ โดยจ้างฉบับละ 10 หมื่น คิดเป็นเงินไทยก็ 2,000 กว่าบาทค่ะ อยู่ที่นี่ทุกๆอย่างเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับภาษีที่ดินภาษีโรงงานภาษีรายได้นะคะ รวมแล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่นี่เขาเก็บภาษีแพงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศการทำงานของสรรพากรเกาหลีมาฝากนะคะแม่จันฮีก็ได้มีโอกาสแอบถ่ายเอาเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในนี้มาฝากนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ